คำอารัธนาศีห er ้าอหังพันเตวิสุงวิสุงลักณะถายะติสลานีนัสหะปัญจศีลานิยาจามิตุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลัคณะถายะติสลานีนัสหะปัญจศีลานิยาจามิตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลัคณะถายะติสลานีนัสหะปัญจศีลานิยาจามิ สมทานศีลห้าปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิข้าพเจ้าของกดเว้นจากการฆ่าสัตว์และการเบียดเบียนสัตว์อธินาทานาเวรมณีสิกขาปตังสมาติยามิข้าพเจ้าของดเว้นจากการรักทรัพย์การมสุวิชาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิข้าพเจ้าของดเว้นจากการพะพติณในการม ม,มุสาวาธาเวลมณีสิขาปตังสมาติยามิข้าพเจ้าของอดเว้นจากการพูดเท็จพูดคำหยาบสุรามีระยะมัชฌะประมาทัศถ,ถานาเวรมณีสิขาปตังสมาติยามิข้าพเจ้าของอดเว้นจากการดืมสุราและข้อมูลมองต่างๆบทเพเไหมตาให้เหราสรรพสัตว์สัพเพสัตตาสัตทังหลายที่เกิดเป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทมทุกข์ทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรเกิดกันและกันเลยอัพญญาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตานังปฏิหะรันตุจงมีความสุขกายทุกใจรักษาตนในผลจะทุกข์ยทั้งสิ้นเถิด บทวทน้ำอามินาอิมินาบุญญากันเมนาอิมินาอุทิเสนาจากิปปาังสุราเพเจวัตันหุปากานาเสธนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวนิพพานโตมมังนันสัตตุสัพพายวะยตตา สาโตภเวภเวอุสุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิยมมีนามลา,ายาพันตุโนกาสังพาตุจาวิเลสุเมพุทธาทีป่าวาโลนาโทธโมนาโทวิรุตตโมนาโทปัจเกกพุทโธจัสังโคนาโทตโลมะมัง เทโสตามานุภาเวนามโกสังลพันธุมา